สบายดี
นะครับ
ไหน
สบายดีบ่
ไหน บอทีมไหนสบายดี
บ่
ไหนสบายดียกมือขึ้น <laughs> นะคะ
เอา
Selamat datang นะคะ ใช้ไม้สองตัวใช่ไหมคะโอเคได้เลยค่ะคนไหนเอ่ย คนหน้าเนาะอ่ะมาฟังเสียงใสๆกันนะคะ
ทั้งหมดตรง
อาจารย์ยังจัดไม่เสร็จเลย ตัวเล็ก นิดนึงเก่งนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย อาจารย์ฝึกมาได้ดีมากเลย ธงยังไม่สะบัดเลย เอา จริงๆต้องแนะนำประเทศก่อน เอา แนะได้ป่ะ เอา ให้อาจารย์แนะนำดีกว่าผมยังไม่รู้เลยมี
ครบ สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงพุทธิดานะคะชาติ ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล โรงเรียนวัดทำเลไทยโปรดศาสตร์ขอนำทุกท่านเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ด้วยการแสดงชุด สวัสดีอาเซียน เชิญรับชมได้แล้วค่ะ Welcome to ASEAN country Thailand please สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บรูไนดารุสลาม please Selamat datang อินโดนีเซีย please Selamat siang ฟิลิปปินส์ please Good สิงคโปร์ please 你好 เวียดนาม please Xin chào มาเลเซีย please Selamat datang กัมพูชา please สวัสดี ลาว please สบายดี เมียนมา please มิงกาบา เชิญรับชมการแสดงชุด สวัสดีอาเซียนณบัดนี้
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ชุดนี้ด้วยค่ะ เอา
ครับก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ลูกของท่านใดไม่รู้นะครับนุ่งกางเกงสีฟ้าจุดดำ
เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ
นะครับและใส่เสื้อสีแขนเสื้อขาวนะครับ แขนชมพู
อ่า
นะครับ มารับด้วยนะครับ มารับด้วยที่เวทีด่วนเลยนะครับ
นะคะ นะคะขออนุญาตนะคะมีเด็กหลงอยู่นะคะเราเก็บได้นะคะตรงนี้นะคะ เป็นลูกใครเอ่ย
Welcome to Thailand.
เออ Welcome to Thailand
สวัสดีค่ะ ฉันรักคุณค่ะ
น่ะ
Welcome to Myanmar.
เมียนมา โอ้
Hello, welcome to Singapore.
Hello welcome to Singapore โอ้ ฉันรักคุณค่ะ
Welcome
ลูกใครเอ่ย
To ASEAN, we come to share to understand the cultures and products we make.
อ่า
For we are friends who can join to share and we build ASEAN. We're learning to create the better world. Welcome to Laos.
อ่า
สบายดี
อ่า
ไปเก่าหลาย Welcome to Brunei Darussalam.
โอ้ดารุสลาม
Selamat datang, saya Sukamangan. Welcome to Cambodia.
សួស្តីខ្ញុំឆ្លាញ់បង
สวัสดีเมืองไทยจับมือกันก้าวไปในอาเซียน ไปไทยมาแวะเวียนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมพร้อมนำสินค้าเศรษฐกิจ วางนิทัศน์วัฒนาสร้าง การศึกษาร่วมกันพัฒนาอาเซียนเรา
Welcome to Indonesia.
Selamat siang. Saya cinta padamu.
Welcome to Malaysia.
Selamat datang, saya cintamu.
Welcome to the Philippines.
Kamusta? Mahalika.
Welcome to Vietnam.
Xin chào.
Welcome to Thailand. We all have come to ASEAN. We come to share to understand the great cultures and products we make. For we are friends who can join to share our new ASEAN. We're learning to create the better world.
เอาจบไหม ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบค่ะ มีอีก
เพลงอย่าเพิ่งปิด ใครปิดเพลงอ่ะ ใครปิดเพลงอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ มาต่อ
พวกเราเป็นเด็กอนุบาลสดชื่นสำราญสมองแจ่มใส เราเป็นเด็กตัวเล็กกว่าใคร อยู่ทำเลไทย โรงเรียนแสนดี คุณครูหนูมีเมตตาฝึกให้พูดจาไพเราะทุกที ฝึกอ่านเขียนภาคเพียรเต็มที่หวังให้หนูดีเป็นคนดีทั่วกัน พวกเราเป็นเด็กอนุบาลสดชื่นสำราญสมองแจ่มใส เราเป็นเด็กตัวเล็กกว่าใครอยู่ทำเลไทยโรงเรียนแสนดี คุณครูดูมีเมตตาฝึกให้พูดจาไพเราะทุกที ฝึกอ่านเขียนภาคเพียรเต็มที่หวังให้หนูดีเป็นคนดีทั่วกัน
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ กับวันนั้นเดี๋ยวรางวัลจากท่านผู้ปกครองนะครับ นะเดี๋ยวดูด้วยนะครับ
เจ้าที่อบตนะช่วยดูด้วย
ให้กับคนไหน ระวัง